มันโคตรใหญ่ครับทุกคนมีใครมีใหญ่กว่านี้ไหมครับตั้งแต่เลี้ยงแมวมาครับเพิ่งเจอกระบะทรายแมวที่โคตรใหญ่แบบนี้นะครับทุกคนนี่ผมเข้ามาอยู่ข้างในได้นะครับ ขนาด XXL ใหญ่สุดเลยนะครับ ขนาดความยาว 80เซนติเมตรนะครับความกว้างเนี้ย56เซนติเมตรแล้วก็สูงจากพื้นขึ้นมานี่ 41เซนติเมตรนะครับใครที่มีปัญหาน้องแมวชอบเขี่ยทรายกระเด็นนะครับตัวนี้จบเลยนะครับสูงมากน้องแมวไม่สามารถที่จะเขี่ยทรายให้ออกมานอกกระบะทรายได้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีนี่มีที่ดักทรายแมวนะครับ ตรงนี้จะมีฝาบนไม้ด้วยนะครับ มีทางเข้าตรงนี้ด้วยนี่ก็ประกอบเข้าไปแบบนี้ ล็อกเข้าไป ตัวนี้ก็ นี่ล็อกเข้าไปแบบนี้ แมวเข้าทางนี้ได้ แล้วก็เข้าทางหน้าได้ มีประตูเปิดปิดตรงนี้นะครับ ถ้าใครไม่อยากใส่ถอดได้เลยนะครับ ก็ถอดออกได้นะครับ ก็ให้น้องแมวเข้าออกแบบนี้นะครับ ก็จะมีที่ตักทรายแมวพลาสติกแถมให้หนึ่งอันนะครับ ใส่ไว้ตรงนี้ นี่เลยนะครับทุกคนเซตนี้นะครับโคตรใหญ่เลย ใครที่กำลังมองหากระบะทรายแมวใหญ่ๆแล้วก็ดีๆสักอันนะครับเพื่อป้องกันปัญหาทรายแมวกระเด็นออกนอกกระบะทรายแมวนะครับทุกคนตัวนี้ตอบโจทย์เลยเดี๋ยวผมปักตะกร้าไว้ให้นะครับ ก็ตามเข้าไปกดได้เลยนะครับ